ช่วงนี้รถคอกเพลาลอยขายดิบขายดีครับพี่น้องพอดบ่พอขาย นะเห็นบ่ เห็นบ่อันนี้คือมีลูกค้า นะมีลูกค้าจองไว้เบิดแล้วเด้ นะเพราะว่าช่วงนี้นาทุเรียนนาบักเงาะลูกค้ามาจากจันทบุรีนะมาก็มาเอาแต่หัวเดียวเพลาลอย นะเพราะว่าเอาไปคงเอาไปขายค่าขายทุเรียนเราบอกว่าขายงวดเดียวก็ได้ค่ารถคืนเลยแหละพันอู้มันแม่นหลีบ่พี่น้อง
เออ
พี่น้องอาชีพค้าขายอยู่คอมเมนต์เขามาเบิ่งเนี่ยว่ามันแม่นหรือบ่ว่าขายหนาเดียวได้ได้เงินคืนหรือบ่ นะไอ้เสียมจัดฟรีดาวแล้วก็แต่งให้เป็นแสนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแต่ละคัน เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้กันก็แล้วกันมานะนี่ใส่คอกไม่แม็กไม่ยางไม่เผาไม่นี่นี่คันนี้ คันนี้กำลังแต่งให้ คันนี้ตอนซื้อมาก็ซื้อแบบเดิมๆเด้
ครับ
ซื้อแบบเดิมๆแบบซี่ นะพอลูกค้าจองไอ้เสียมก็จะใส่ liner ให้ใส่คอกไม่ใส่ยางไม่ใส่ใส่เพลาไม่แต่งให้เสร็จแล้วก็แม็กนาสิบแปดนะตัวนี้เป็น All New เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพร้อมกับสีเทาแลมโบเดี๋ยวใส่คอกเพลาลอยให้ลูกค้าจองแล้วก็เดี๋ยวไอ้เสียมแต่งให้นี่อันนี้ล้อทะทรง นะล้อทะทรงครับ นะเห็นโซกบ่เห็นโซกบ่ เห็นโซกบ่สีต้นเห็นบ่ โซกสีต้นทอแซดพุ่นเห็นบ่ นะมาเบิ้งนี่อีก เห็นบ่ยาง ยางไม่กระทะเบิกไม่เพลาลอยเบิกไม่คอกเบิกไม่แต่งเบิดเป็นแสน บ่ต้องเสียเงินดาวจักบาท นะ ของแถมมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีอะไรบ้างคอกแม็กยางเพลาแม็กสิบแปดมูลค่า หนึ่งแสน พร้อมกับมอไซค์มูลค่า ห้าหมื่น บาทมอไซค์นี่คือเป็นเวฟร้อยสิบไอป้ายแดงซึ่งไอ้เสมแถมให้พี่น้องทุกคน นะซื้อคันหนึ่งแถมคันหนึ่งสุดบ่
สุดจัด
เออเอาไปเล่นบักเงาะเอาเล่นบักทุเรียนช่วงนี้นี่ก็ขายแล้ว กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้า นะข้อกระใส่ให้ นะดามด้วยสแตนเลสอย่างดีบองล็อกดากพร้อม นะเดี๋ยวกระบะมันจะฉีกพวกพี่น้องบรรทุกของหนัก เพลาลอยยางไหมยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะเบิกใหม่เลยมิชลินนะครับของใหม่นะ เส้นละ เจ็ดแปดพัน นะครับเส้นละ เจ็ดแปดพัน เบิกให้ใหม่เลย แม็กหน้าสิบแปดเบิกให้ใหม่เลย เอาดู เออสุดบอ
สุดจัด
ไอเสียมสุดบอ
สุดครับ
เออมีลูกค้าหมดแล้ว มีลูกค้าหมดแล้วพี่น้องอยากได้แบบนี้ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวไอเสียมจัดให้ฟรีดาวทุกคน นะย้ำว่าฟรีดาวทุกคน นะจะไปแลนทุเรียนแลนผลไม้รากไม้แลนงัวแลนควายแกงัวแกควายผลไม้รากไม้เช้าเช้าสวน นะชาวเกษตรกรหรือว่าพนักงานบริษัทที่กำลังต้องการหารถคอกไปแลนทำมาหากิน มาหาไอเสมครับ ครบจบที่ไอเสมรถซิ่งให้ฟรีดาวแต่งแสนกว่า นี่ คันพุ่นอีก คันพุ่นก็ล่อทรง คุณอ๋อนี่เห็นมามีข้อคุณก็ล้อทรง
ครับ
คันพูดอีกคันพูดอีกแคปลูกค้าบอกให้ใส่ใส่ใส่คอกนะแล้วบอกว่าไม่อยากได้ตอนเดียวอยากได้แคปจะใส่คอกก็จะจัดให้อีกครับพี่น้องไหมวะ
อืม ใจดีครับ
เอออันนี้นี่ก็จองแล้ว อันนี้ไอ้เสียงเป็นจะล่อคิ้วใส่คอกใส่แซงใส่เพลาลอยให้ลูกค้านะพี่น้องอยากได้รถเพลาลอยมาหาอ้ายครับแต่งให้เต็มนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมมอไซค์นะเอาโอเคฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์รับชมอยู่จากจังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับนะตอนนี้ฝากบอกพี่น้องชาวเกษตรกรที่กำลังหารถหัวเดียวไปแล่นงาน แต่งเป็นแสนไอ้เสียมบ่ต้องเก็บเงินดาวผ่อนเจ็ดพันแปดพันพร้อมที่สำคัญแถมมอไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดง ดีบ่ดี
ดีครับ
สุดบ่สุด
สุดครับ
เอาบ่เอา
เอาครับ
มักบ่มัก
มักแห้ง
เออเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมฝากกดไลค์กดแชร์ พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตร โคตร โคตร
ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมของจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว